สามเณรบ่อน หรือว่าสามเณรอ้วน วัดบ้านโนนเปือย ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมร่วมใจชาวพุทธ เทปูนหล่อเจดีย์แฝด เอาไว้เป็นพุทธบูชา ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชน มาร่วมกิจกรรมเทปูนหล่อเจดีย์เป็นจำนวนเกือบแม่นสองร้อยคน จากความตั้งใจในมื้อนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ได้มีการถอดแบบเจดีย์เป็นที่เรียบร้อย และก็ได้ทำพิธีถวายสังฆทาน พร้อมกับยกฉัตรเจดีย์เป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องขออนุโมทนาทุกดวงจิตทุกดวงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามเณรน้อย เพิ่นตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างหลาย เมื่อยกฉัตรมื้อนี้ ยกฉัตรยอดเจดีย์สามเณรเพิ่นก็มาร่วม ก็เห็นเพิ่นมายืนเมืองนั่งเมืองเพิ่นดีใจหลาย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกา ทุกผู้ทุกคน ที่ได้มาร่วมกัน ก็ถือว่าได้เจดีย์แฝดถวายไว้เป็นพุทธบูชา ที่วัดบ้านโนนเปือย ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ พิธียกฉัตรในมื้อนี้ก็ได้รับความเมตตา จากพระครูอินทสารวิสุทธิ์ หลวงปู่เล็ก อินทสโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ และหลวงพ่อพระครูจารุวรรณโสพล เจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย โดยการจัดงานของพระครูปลัดธนทิพย์ธนวิชโช รองเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย ผู้คนที่มาร่วมงานต่างก็มีความสุข มีความสบายใจ แต่ละคนก็มีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าผู้ที่มาร่วมงานก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที่ได้มาร่วม